เอาฟิกมาหน่อย
เป็น
พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจตู้ค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะมันหลายช่องหลายมันเอิ้นบ่หมดพี่น้อง
กองกันน้อยๆอยู่นี่แหละพี่น้อง
เทิงสายเลี้ยวเทิงสาย รัฐบาลทุกสิ่งทุกอย่างมากองอยู่นี่หมดพี่น้อง เอาอันใดก่อนสิเอากับเขาวไล่วันหรือสิเอาอัน
รัฐบาลครับ
เอารัฐบาลบ่
เอา เน้นเด็กสูตรแม่คือว่าแม่นคักแท้เขามา
รัฐบาล
ว้าย
จังหวัด
แม่นบ่แม่นก็เข้าสู่งวดหาลังเทียกอดข้อกันมาสามตัวพุ่นแล้ว
ปาด
เออ
กอดข้อกันมาก็มีแต่ว่า เจตูก็ว่าอยากแจกสูตรพี่น้องอยู่ดอกมันทางต้องได้ใส่เวลาเนาะ
อ่า
สูตรมันโดนบ่
แต่ว่า แมนงวดว่างหันกับสามบนแมนว่าเบิกทรัพย์ข่อยบอกหมู่เจ้า
แม่นแม่นเลขวิ่งเลยเนาะ
เลขวิ่งสามบนมาล้านเปอร์เซ็นต์มันก็มา3553งวดนี้ก็เฮ็ดตั้งแต่ต่องวดพู้นแล้วพี่น้อง
อ่า เลขสูตรไปเลขปัน
เลขสูตร
เรียนไปแล้ว
ข่อยเฮ็ดไว้ตั้งแต่มือเลขออกเลยข่อยนั่งเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
ไอ้ยะ
ออกปุ๊บข่อยเฮ็ดปั๊บเลยแล้วข่อยส่งลงให้พี่น้อง FC หมดทุกคนแล้ว
บ่ต้องถ่ายยาก
บ่ต้องถ่ายากบ่ต้องมาถามเอาพร้อม
อืม เออ
ได้หมดทุกคน
อืม ได้แต่โดนแล้วแต่
ท่านใจดี
ได้แต่โดนแล้วได้
ตองวด
อื
ต่องวดเลย
ม
แต่ว่า ถ้ามันเข้านี่คือหาลังเทือมันก็กอดข้อกันมาสามตัว
อืม
เพราะว่าเลขของเกตูนี่มันสิบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แยกบนแยกล่าง
แม่นบางที่อาจสิมาทั้งบนทั้งล่างไปยังสิแหม่ค่ะ
อ๋อ อ
มันืจะมา
ม
อืม
แบบนี้ มันจะบ่ได้แบบว่า แยกกันมา มันจะบ่มันจะถ้าเฮาฟันบนจังซี่สิมาล่าง หรือว่าฟันล่างจังซี่มันสิมาบนจังซี่มันบ่แม่น
อืม อืม
คือมันบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
มา
บ่เปลือง
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
เงิน
อืม
ประหยัดงบตัวนี้
แม่นประหยัดงบ ถ้าเกิดคือยังวังหันล่ะสามมาบนล้านเปอร์เซ็นต์ผู้ใดถามเจตูก็บอกสามมาพี่น้องสามมาบนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า
แต่ว่าลางบ่เขาว่าลางมาแปด
บ่มาใกล้เลย
อืม
แม่นบ่มีจักหากที่จริงเจตูคิดว่าสิแม่น18เด้วังหัน
ลาง ค่ะ
เออ
วังหันว่ามันสิแม่น18มันบ่แม่น
อืม
โอ้เสียดายหลาย
เอาบ่แม่นครับแก้ตัวไม่ได้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านมีเข่าที่หลุด
งวดนี้แต่ว่าถามว่าสูตรนี่นี่ บนหรือล่างมาดู
ค่ะ
ล่างจะมาดู
อืม
ล่างนี่จะเข้าแทบทุกงวดมีงวดนี่ล่ะ มันผูดหลุดมาบน อันนี้ก็ฝากพี่น้อง
อืม
อืม
ไว้เนาะ
เคยหลุดบ่สูตรนี่
ถามว่าเคยหลุดบ่นั่นคันเลขออกตรงมือนั่นบ่หลุด
นอกจากเลขบ่ตรงมือ
เว้าเลียงเลขล็อกเชื่อเอ้ยเลขไอ้อันนี้นี่แม้เลขสูตรนี่
อืม
คันให้ย่านนี่ย่านก็คือย่านเลขล็อกเท่านั้น
อ
โอ้
ถ้าเลขบ่ล็อกนี่คือเฮ็ดจังไดก็บ่หลุด
ืม
เออ
บ่แม่นคุยพี่น้องมันเข้าอีหลี
โอ้
บางคนก็สิว่าเจตู่คุยเนาะ
ค่ะ ไปเรียนมาแต่ไสนี่
อ๋อก็มีครูบาอาจารย์ระดับ พุ่นละเนาะ เพิ่นบอกเฮาก็บ่สามารถสิเอ่ยชื่อเพิ่นได้เพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่
อืม โอ
เออ
เพิ่นให้มาจ้ะ
้ เรียนนำเพิ่นมาว่าซั่นเถาะ
ฮู้แต่ว่าเป็นพระโลดไป
แม่น
แต่ว่าอย่าให้
แต่เก่าบ่เห็นเจ้ตู่เฮ็ดสูตรน่ะนะ
โอ้ยเกตูหนีไปหาเอาของดีที่วังหันเงียบๆไปนั่นน่ะ
ไปเรียนมาเลยโดยเฉพาะ
เรียนมาแต่ทางร้อยเอ็ดจ้ะ
ป๊าด
สูตรเอามาจากพระเพิ่นที่แรกสิไปเฮ็ดชีพเพิ่น
ไปอากเอาไปอากเอาอยู่พุ่น โอ้
เออ
เพิ่นเลยว่าบ่ต้องเฮ็ดชีพดอก เอาสูตรไปโลดปูบ่แพงดอกว่าซั่นว่า
อืม
ทู่
ห้วยเข้าข้างตัวหน่อยว่าเฮงอยากได้อยู่ซั่นดอก เพิ่นก็เลยหัดให้เพิ่นหัดให้แล้วก็ปุ๊บมาก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นก็เข้าแทบทุกงวด
อืม
เข้ากอดข้อกันมาสามโตก็กอดข้อกันมามาสองโตบนสองโตล่างก็มา
อืม
ก็ยังว่า ฉายาเลขสูตรนี้นี่ก็คือว่า บ่เคยย่านตั้งแต่เลขล็อกซ้ำ
ไอ้
โอ
นั่น
ย่า
้
ย่านตั้งแต่เข้าเจ้าล็อก
เจ้ตู่บ่ย้านไผซะนี่
บ่ย่าน
เอ
ย่านตั้งแต่
ออก
อ
เลขล็อก
พิษมือก็บ่ออกไอ้ไปออกพิษมือก็บ่ย่าน
แม่นพอ
ย่านจะล็อก
ย้านแต่เลขล็อก
ย่านแต่ล็อก <laughs> อีหลีเว้าตลอดเลขเอียงก็ย่านบ่เคยย่านตั้งแต่เลขล็อกเลขสูตรผู้ใดก็บ่
ส่วนนี้สิครับ
อืม
ได้ย่านแต่เลขล็อก
ส่วนนี้ที่จะตัว
สูตรนี้ล่ะ
อืม
วิ่งก็ไม่เคยหลุด
บ่หลุด
จับคู่ก็ไม่เคยหลุดแยกบนแยกล่างอย่างต่างหาก
บ่ อันจับคู่นี่หลุดอยู่แต่ว่าวิ่งนี่บ่เคยหลุดเพราะว่าถ้าเกิดให้เฮาจับ
อืม
สมมุติว่าข่อยวิ่งอันวิ่งสามบนแม่นบ่
ครับ
คันจับฮอดศูนย์ปั๊บมันก็บ่หลุดแล้วแต่ว่าเขาเจ้าก็สิมักบอกคัดให้แน่เจ้เอาเด็ดเด็ดเอาโตเดียวเด้อเจ้เขาเจ้าสิมักวางซี่แหม
แม่นแม่นแม่น อ่า อ่าอ่า
อืม
ข่อยก็สิฝากบอกอยู่ดอกกันข่อยฮู้คักปานนั้นข่อยก็สิขายหน้ามาลงทุนซะดอก
<laughs>
<laughs> แต่ว่ากันถามว่าโตเดียวนี่ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
อืม
บ่เคยย่านแต่เลขล็อก แต่ว่าคันล็อกนี่ก็คือนั่นว่างหันนี่คิดว่าสิมาแท้ล่ะ10ไอ้18นะคิดไว้ในใจอยู่
มันบ่มาเนาะ
มันบ่มา
อืม
งวด
คิดไว้ในใจ8นี่มาแท้ 18นี่มาแท้เด้อบ่18กับ28
อืม
อืม
หรือว่า38จังซี่นะคิดไว้นะ
ครับ
อืม
มันมาออก 11 ข่อยรู้เลยว่าเลขสูตรนี่มันบ่มี11แสดงว่าเลขลางล็อกข่อย
อื ม อื
<laughs> เข้าข้างเจ้าของ
ม
โชคดี
บ้านนี้
บนมันก็เลยมา3ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ล่ะมันก็เลยมา
อืมครับ
คือเลขวิ่งนี่จับเลยเลยบ่หลุด
3ก็ จับได้เลยผู้ใดมีโตดีๆโตเด็ดๆอยู่ทางใดมาเอาใส่ของเกตูเลย
วิ่งตัวใดงวดนี้
อืม
เกตูวิ่งบนนี่เกตูวิ่ง6ล่างนี่เกตูวิ่ง1 1ยังเหลือตัวหนึ่ง
มาอีกบ่นึงนี่
มาอีก
บนที่หก
อ้าตัว
บน 6ล่าง1มาล้านเปอร์เซ็นต์
บนหก ไอ้ยา
อ่ะ
พี่น้อง
พี่น้อง แล้วก็มีโตกันนี่เด้โตใดโตกันโตที่สิกอดข้อมูมากคือเลขเก้า นี่คือโตกันจ้ะ
เก้า เลขสามหาง
เก้า กันเก้า กันเก้าบนล่าง บางที่อาจจะมา9669 9119 1661ยังสิมาทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ก็มี
อ่า จะเอาจะแค่คือหกบน
หกบน
ล่างหนึ่ง
ล่างหนึ่ง
ขาดปัดพี่น้อง
ขาดปัดเลย
อืม
แต่ว่าเก้านี่เป็นโตกันไว้
ครับ
แต่เกตูก็มีเลขอันมักจะของอยู่เด้ มักคิดว่ามันเสียน คิดว่าแบบเลขตัวนี้นี่ฝันมาแต่โดนแล้วล่ะมันบ่ออกจัก้เที่ยก็เลยคิดมักแม่นมันเป็นเลขมักนะมันบ่มีอยู่ในสูตรเจ้าของหรอก
โอ เป็นเลขฝัน อ๋อ ฝันคักแม่นบ่ม่วน
ฝันแบบฝันคักอยู่
ฝัน
ฝันว่าเลย
ฝันว่าจั่งใด
ถ้าให้เว้าถ้าให้นั่นเนาะฝันเห็นเด็กน้อย ฝันเห็นเด็กน้อยแล้วมันไปอีหยังบุมันไปดึงกล้วยออกจากปากเต่า
อืม
ดึงกล้วยออกจากปากเต่าบัดนี้เต่าก็เลยงาบหัวมันแหมเต่างาบหัวเด็กน้อย
อืม
ไอ้ยะ
นี่ล่ะความหมายในความฝันแต่ว่ายังบ่ทันได้ตีความฝันออกมา
ในฝันนะจีครับ อืม
แต่ว่าเลขมักนี่คือมัก43กับมัก20เลขมักน่ะ
วันนี้วันที่ 16 อีกดิ
มันแม่น มันบ่ได้อยู่ในสูตร
อ่า
แต่ว่าหังมักคิดมักแหม
อืม
คันเฮามักแบบว่าบางที่เลขมักมันก็ลอยมาออกเรื่อยอยู่ดีหางเทียมันอาจสิมาบ่43บนกับล่างแล้วก็เลขสูตรมาเข้าจังซี่ก็ได้
ครับ
มันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเจตูจะให้แบบว่าเลขฝันพร้อม
อืม
จังซี่ล่ะ
อาโชคห้ามัน
แต่ว่าก็เข้าแทบทุกงวดเข้าสู่งวดแต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ลงคลิปช่องใหญ่ๆเพิ่นดอก
อืม
มื้อนี้เป็นมื้อไหว้ปู่พอดี
เลยมาพบกัน
ก็เลยมาพ้อกันพอดีก็ได้เลขอยู่บ้านเบิกทรัพย์ก็คือเพิ่นปู่เพิ่นบอกก็คือ
ครับ อื
14 อยู่หน่วยบักอันบักไม้หน่วยเขียวๆเด้อเพิ่นว่า
ม อ๋อครับผม
ก็เลยได้
มีในล็อกบ่ล่ะบาดนี้
ฮะ
มีในสูตรในล็อกบ่
ก็มีหนึ่งอันเด้ในสูตร
โอ้ติดเลขวิ่งเลย
ติดเลขวิ่งหนึ่ง
ค่ะคือ
แต่ว่าสี่บ่เข้า
สูตรนี้นะแม่นคักหลาย
แม่นคัก
เห็นเขาซากันเมื่อนี้มาเจอเจตู่พอดี ก็ขอฝาก
เอา
FC ไปจ้ะเนาะ
อ่ะ
เอา
อ่ะโชว์หนะครับ
เจตูโทษ
ขอ
ผมโชว์
โชว์เลย
เอา
สูตร
ครับ
พี่น้องเบิ่งเอา
สไลด์
แม่นๆ
เด้อค่ะเด้อ
เอาค่อยๆไล่มาทีละ
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เอาทางนี้ก่อนเนาะ
ทางนั้นก่อนครับ
ทางนี้ก่อน อันนี้คือ วิ่งบน6
ครับ
ลาง1
อ่า
กันนี่คือเก้าอย่าเจตูจับคู่ให้36 31
91
93เอ้ย91คือว่า93มันสั่นบ่แม่น93สิมาซะบ่น้อโบเอ้ยปาก
มีแต่ 63
เอามาทางนี้
91
ตรงกลางนะครับ
69 61 3ตัวพี่น้อง FC ทุกท่านแสนเป็นแสน961พี่น้องไปตามเด่นเอา
แคนแต่ว่าขันเจตูหลงปากจังสี่แต่เก่าออกนี่พี่น้องบ้าน
ตัวไหน
93 มันนี่บ้านเบิกทรัพย์นะเอ้า
เอาเขียนเลยครับเอาถ้าหลงปากก็เขียนเลย
อีหลีตัวหลวมปางสิมักออกเด้งวดนั้นหลวมปากออก3ตัว
อืม ใช่ละปากกา ปากกามีบ่ข้างหลังนั่น
93
93เขียนไว้ในของบ้าน ออกจากบ้านเบิกทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เพราะว่ากันนั่งให้ปู่เพิ่นอยู่ข้างหลังกับย่าเพิ่น
เอานี่เอา เป็นแนวทางเนาะค่ะ
93นะครับผมมีเพิ่มนะฮะ
มีเพิ่มเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อมันเฮ็ดจังไดล่ะมันหลวมปากเนาะ
หันหัวนั่นเด้ 63กับ93พอดีเลยตัวนี้
เนาะนี่เนาะ
เออหัน
พี่น้องเลขรุดปากเพราะว่ากันรุดปาก
93 พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะสอบตัวใดก็เลือก
หางเทียรุดฮอด 3ตัว
93นะครับผม
พิจารณาเอา ตัวเน้นนี่บ่มีบ่ เน้นตัวเดียวเนี่ย
มันหลุดเน้นตัวรุดปากซะ
อืม
เน้นตัวหลุดปาก
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขมา
พี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊ตู่นี่เป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊ตู่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC มักเก่าของเพิ่นครับบ่มักกะผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่นละครับ ให้โชคให้หมานครับพี่น้องให้ร่ำให้รวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทั้งทีมงานนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ